คนเราดำเนินการไป100คน กิจกรรมที่9รณรงค์ส่ง หน้าถัดไปครับระเบียบนะครับที่คุ้มครองครับ นะครับ
คุ้มครองแรงงาน นะครับประจำปี 57
ไป50คนครับ หน้าที่2นะครับกิจกรรมที่10มีสถานประกอบการทั้งหมดในพื้นที่ซึ่งเป็นสถานประกอบการซึ่งอยู่ในระบบทะเบียน อันนี้หมายถึงว่าอุตสาหกรรมนะครับการผลิตหมายถึงอุตสาหกรรม104คนที่แจ้งมาเมื่อ เป็น
ปฏิบัติงาน ของสถานะ ของ แรงงานเด็ก และสตรีนะครับสถานการณ์ ของปี 57 คำนวณ ก็คงต้อง ตรวจตราสอดส่อง นะครับ
ใช้แรงงานเด็กนะเห็นว่ามีอายุ ตั้งแต่ 15 ปี แล้วก็ทีนี้ 18 ปี ทีนี้ผมก็เลยมี
เป็นข้อ สังเกตข้อ
กว้าง ไม่น่าจะเป็น100คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะรณรงค์มันต้องตีฆ้อง เป่าแบบ
ก็เป็นข้อเสนอแนะนะ
ทะเล โดยการส่งเสริมการทำงานที่ปลอดภัยและบริการด้านสุขภาพจังหวัดสงขลาและนครศรีธรรมราช โครงการทาวน์เฮาส์เราเช่าก็เช่านะครับอันนี้เป็นพื้นที่ที่ทำงานอยู่ที่อำเภอระโนดครับเป็นตำบลนอนะครับเจ้าที่สาธารณสุขที่อยู่ในพื้นที่นะครับ